Sangka.
สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้เล่นแรงเกินไปน้องแอ้มชลธิชามีโพสต์ช่วยด้วยค่ะทุกคนพร้อมภาพที่มีข้อความตามนี้เลยนะครับเป็นข้อความที่ไม่เหมาะสมที่สุดคิดได้ยังไงกับน้องแอ้มแบบนี้การสร้างข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แบบนี้มีโทษจำคุกสูงถึง5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทเลยนะครับซึ่งงานนี้น้องแอ้มก็ไม่ยอมนะครับมีเข้าไปเม้นด้วยนะครับว่าขาสั้นยังไม่ใส่พี่จะเอาอะไรมาแก้ชุดสติค่ะแจ้งความจับเด้อว่าไปทั่วทีปทั่วแดน FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่หลายๆท่านก็อยากให้น้องแอ้มปรึกษาฝ่ายกฎหมายนะครับว่าจะดำเนินการใดๆได้บ้างพร้อมเม้นเป็นห่วงน้องมาด้วยนะครับรวมทั้งพี่ๆในวงการด้วยกันพี่เวียงพี่เบลก็เข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้พี่ไรอันเองก็เข้ามาแสดงความห่วงใยน้องแอ้มด้วยนะครับน้องแอ้มก็มีเม้นกลับไปนะครับว่าขอบพระคุณทุกๆท่านที่ห่วงใยแอ้มนะคะเวรกรรมมีจริงครับทำอะไรกับใครไว้ยิ่งเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริงด้วยสุดท้ายเขาก็จะได้รับผลของการกระทำในครั้งนี้ FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องแอ้มเสมอนะครับขอให้เข้มแข็งและอดทนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องแอ้มชลธิชาไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องแอ้มชลธิชาและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ